สุดยอดตัวละครป่าโนหนึ่งที่ผมยกให้ในซีซั่นนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับผมทุกคนพ่อหนุ่มหัวเขียว Elandorr นะครับผมซึ่งรู้จักประวัติของผมแล้วนะครับผมประวัติการเล่นตัวละครที่เยอะที่สุดใน ไอ ดี นี้ก็คือ Elandorr นะครับผมและ win rate ของ Elandorr ผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใน สิบสาม เกมนะครับและตอนนี้ผมมีดาวอยู่ที่ Supreme Conqueror ห้าสิบห้า ดาวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกแนวทางในการเล่น Elandorr ในฉบับของผมนะครับผมว่าเล่นยังไงให้ชนะบ่อยขนาดนี้นะครับผมอันนี้จริงๆผมก็ไปเล่นกับ streamer pro player rank น้อย rank ต่ำ rank สูงมาหมดเลยนะครับซึ่ง Elandorr ใน ไอ ดี นี้ครับผมเนี่ยยังไม่เคยแพ้เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมจะไปชมแนวทางกันแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วไปชมกันเลยนะครับผม มาก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าถามว่า Elandorr ไม่ชอบตัวไหนนะครับถ้าเป็นในตำแหน่งของป่าตำแหน่งเดียวกันเนี่ยจริงๆผมว่ามันสูสีทุกตัวเลยนะบางตัวชนะด้วยไม่มีตัวไหนชนะขาดนะครับแต่จะไม่ค่อยชอบพวก tulen ป่าอะไรอย่างงี้มั้งแต่ก็ไม่ได้แพ้นะครับส่วน carry เนี่ยจะแพ้เลยนะครับผมก็จะเป็นพวก van หรือว่าสจวัตนะครับผม offlane ถ้าไม่ค่อยชอบเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ
ทีมของคุณเป็น
ลิกเตอร์ omen ยีน่าฉีอะไรเงี้ยผมตัวแบบว่าดักพุ่มโหดๆแล้วตายยากๆครับผมไม่เลยเราจะไม่ชอบส่วน mage เนี่ยน่าจะมีแค่สองตัวนะครับก็คือเซียนากับเซลเซียนนะครับผมส่วน sup เนี่ยต้องถามว่า sup คนไหนชอบ Elandorr มากกว่านะครับผมเรียกว่าไม่มีนะครับตัวที่แบบพอสูสีสู้กับ Elandorr ได้เนี่ยจริงๆมีแค่ตัวเดียวนะที่ผมเดานะก็จะมีแค่โอเมก้านะครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ส่วนทีมของเราเนี่ย support ทุกตัวชอบ Elandorr ครับผมก็ตั้งแต่ Elandorr ที่ skill สองเขา buff มาใน patch ที่แล้วนะครับผม skill สองสามารถลบล้าง skill ที่เป็นแบบเล็งเส้นตรงหรือว่าเป็น projectile ได้เนี่ยก็เรียกว่ามันก็ทำให้ Elandorr เนี่ยไม่ค่อยกลัวตัวละครหลายๆตัวนะครับผมอย่างเช่นนาตายาเนี่ย skill สองมาก็ลบได้นะพิกซี่ skill หนึ่งมาก็ลบได้ ulti ลาวิวยังลบได้เลยนะ skill สอง Elandorr เออ ในเกมนี้เจอ omen นะครับผมก็
ทีมตรงข้ามเป็น
ชีวิตช่าง
ไม่สนใจเล่น
ฝ่ายเลือก
อัศจรรย์ดังดอกไม้ป่า
ได้นะครับผมอืมผมว่าเกมนี้นี่หนักแค่ตัวเดียวนะครับผมก็คือ omen นะครับแต่ว่าแก๊กนาตายาก็แอบอันตรายเพราะว่ามันเดินคู่กันโหดมากนะครับต้องหลบดีๆนิดนึง
เหลืออีกสิบวินาที
หมึกผมละลายแน่บอกเลยเกมนี้แก๊กนาตายายืนไม่ไหวและนี่ก็คือการเล่น Elandorr ใน rank Supreme ห้าสิบห้าดาวนะครับผมกับการกดห้านะบอกเลยว่าตึงๆเลยนะครับกดห้า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
มีความรู้สึกว่าจะเจอแก๊กเม็ดส้ม เริ่มเกมมาก็ดาบก่อนเลยนะครับผมดาบสามร้อยเล่นป่าก็ต้องออกอยู่แล้วนะครับผม <laughs> จริงๆเราต้องกำหนดแนวทางการเล่นตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผมว่าเราจะเล่นเป็น way ไหนนะซึ่งผมคิดว่าเราควรจะไปรังแกเลน omen นะครับแล้วก็พาชาร์ลอตมาเล่นตอนมังกรช่วงเลเวลสี่
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ก่อนแก๊กเวลสี่ผมว่าชาร์ลอตเนี่ยน่าได้ลำปีเยอะอยู่
แม้มันจะช่วยบรร ก็สั่งสมสิ่งที่
ดึง buff ปะวะอันนี้ไม่ไม่แน่ใจเลยนะครับอันนี้แก๊กโอเคถ้าเราเห็นผมหมดแล้วเรารีบกด punish ไปเลยครับผม เพื่อจะได้ reset cooldown punish ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วนเทคนิคการเล่น Elandorr คนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม skill แตะตี skill แตะตีนะครับเป็นจังหวะ ผมจะขึ้นรองเท้าตีไวเลยนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเกมนี้ได้ประโยชน์เยอะ
พงไพร มีทุกสิ่งที่ต้อง
มันเอาไว้หลบแก๊กหลบนาตายาด้วยนะจริงๆถ้าเอาหลบจริงๆเอารองเท้ากันซีซีนะครับแต่ผมว่าเราต้องเน้นฟาร์มด้วย อย่าแบบเน้นหลบเกินไป ถ้า skill play เราถึงเราก็หลบได้ ส่วนตรงกลาง ผมน่าจะต้องเป็นคนรับครับ เลย nakroth อยู่บนละ เพื่อนไปสูงมากแล้วผมเวลสี่ด้วย แย่หมดต้องรีบไปเติม ไปเติมยังไงให้ทันก่อนแม่งโคตรไกลเลยโอเค ตรงนี้สามสิบวินะครับผม red buff ผมว่า nakroth น่าจะตีเพราะฉะนั้นผมน่าจะเวียดตัวเล็กได้
ราชินีต้องหลับไหล
ถึงไม่ได้ก็ต้องตัดนะ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย
นาตายาไม่น่าจะรอลาดอยู่ โอเคตัดได้ครับผมเฮ้ยสวย สะบัด ตาย ระวังดึง แวบ อย่าอย่าดึงฉันเฮ้ยหลบเพื่อนหลบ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 ไม่หมึกเฮียมันรังแกหมึกเราอย่างน้อยต้องเลือดให้ได้สักครึ่งหลอดโอ้โหเฮียมันเอาผมตายเลยปะเนี่ยไม่ตายโอ้โหไฟเงิร์ดมึงนี่แม่งเพื่อนรักว่ะจัดนี้ แต่แต่สวยนะคือซับตายก่อนอะถูกแล้วครับเพราะว่ามังกรขึ้นมันต้องมีป่าต้องมาสมงสมัยพันนิดให้เออ ข้างล่างเยอะจัด
หว่านเมล็ดความสุข
ใครไม่เปิดก่อนครับผมว่าตรงนี้เราฟาร์มได้
และรอเก็บเกี่ยวมันใน
แต่ถ้าไม่ทันก็ไปเอา dark ได้นะ แต่ถ้าเขาไม่เปิดก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราครับ เพราะว่าเวลสี่ผมว่าหมึกเราน่าจะ impact กว่าเอ้ยออฟมันเติม แล้วเรามี van ด้วย ลักไก่สัตว์ลักไก่
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
เวลสี่ไปพัดข้างหลังได้นะแยกเวลสามด้วย อันนี้ก็เล็งก้อนก่อนนะครับ ตัวเราไวอย่าลาดกูโอเคสวยสะบัดให้หนึ่งทีตีอย่างนี้หมดดงครับ ซิกแซกครับ น่าจะถึงตายหรือเปล่าไม่ตายถึงไม่ตายตอนนี้ก็น่าจะเสียเยอะมากครับสิบวิ red turn ด้วย นี่จริงๆเราเรียกชาร์ลอตไปแบบเราเล่นฝั่ง red ได้เลยนะ ผมเป็นเวลสี่ แล้วหมึกเรามาด้วย เจ็ดวิสมัย แล้วเรามี buff มังกรเนี่ยเราไว
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ได้เลยครับ สวย อย่างนี้ป่าจน
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
กลับฟาร์มเลยครับผมบูเราขึ้น
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
แล้วก็ boost เลยให้นำป่าเยอะๆเงินห่างพันหนึ่งครับผม อย่างนี้เหนื่อยนะ nakroth สปิดไม่ไหวแน่นอนครับ Elandorr รวยกว่าพันหนึ่งสามนาที เสร็จแล้วเราขึ้นทารอนครับเจอ omen เจอแก๊กตรงนั้นเดี๋ยวผมไป ไหวนะให้มีพัดอะ ติดเลสครับผม ไม่ฟิกก็ตายอะ อันติเมต อันนี้ โอเคถ้าไม่มีอะไรทำเราก็ buff หนึ่งส่วนสี่ครับผมเก็บเลสเสร็จไปทำเลสล่างได้ แจ็คไม่อยู่ด้วย ผมคิดว่า nakroth น่าจะไปเอา dark นะครับผมเพราะฉะนั้นช็อตนี้เราอาจจะทำล่างฟรี แล้วมันสี่นาทีด้วยไง อ้าวกิ้งแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวย
Enemy has been defeated.
อุ้ยอีกทีโดน ได้ครึ่งหลอดครับแบบนี้ เอาเยอะหน่อยเล่น Elandorr ครับดูดเลือดไว้ โอ้โหเพื่อนพัดด้วยแบบนี้ก็ซัดเลยละกัน สวยน่าจะได้ป้อมต่อด้วยครับ ไหลๆเลยเกมนี้ สี่ศูนย์เงินสามพันห้าครับผม เงินนำสองพัน อ่า nakroth อยู่กลางเจ็บด้วยนะครับถ้าเขาหลบติดกลางเขาตายแน่ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะอ่านเกมอยู่เพราะฉะนั้นเขาไม่น่าหลบ ผมมีโอบอยู่นะ อ่าโอเค น่าจะตี dark นะให้ผมเดา
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
แต่ก็ ควรจะตีตั้งนานแล้วครับเอาจริง เพราะว่ามันห่างละ แต่ถ้าช็อตนี้ผมไปลัดได้เอ้าไม่ตีด้วย อย่างนี้สร้างความห่างนะผมได้ object สองตัวเลยนะเนี่ย แต่ก็ใจเย็นๆครับเราเคลียร์บนก่อนได้ ตรงนั้นโดนดูด ปัดแฟตโอ้ผมโดนนาตาย่าเต็มเลยวะ
แม้แต่พลังความมืด
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
แต่ก็โอเคได้ป้อม เฮ้ยอะไรอะ ได้ยินเสียงฟิกตุบ อันนี้เราป้อมบนออกได้ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีกแซกหน่อยหลบดีๆ nakroth เงิน สองพันแปด เงินโคตรห่างเลยครับพี่ผมว่าน่าจะตี dark ได้เราสอง carry ไวจัดอันนี้ reset timing ล่างต่อนะครับผม
เพียงกระแสความมืด
นี่เอาดับ key เลย
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
item key ของตัวละครอย่าง carry เป็นไปได้เราต้องวิ่งเข้า blue นะช็อตนี้ห้าวิ nakroth มันน่าจะห่วง blue จัดนะ โอ้รับสองเต็งๆแบบนี้ไปเลยเดี๋ยวครับ หมดป่าหมดป่าแบบนี้หมดป่า โอเครวยครับผม อันนี้คนเราไม่พร้อมนะเราใจเย็นๆได้นะครับพยายามเล่นอย่าพลาดถ้าผมมี Elandorr ถ้าพลาดปุ๊บมันตามทัน ตัวเรามันไม่แบบสุดด้วยไง late game อะ
ราชินีต้องหลับ ไหล สรรพสัตว์ต้องล้มตาย
Elandorr
เพียงเพราะเด็ก
omen มา
ความไม่
ผมรู้สึกว่าเพื่อนเขาซ้อนช้า เพื่อนเขาไกล ผมเลยยอมโดนจับไปเลยละกันครับ <laughs> ไอ้จริงๆนะผมผมเห็นเพื่อนเขาไกลจริงๆครับผมผมเลยแบบเออโดนจับไปกูก็ไม่น่าตายอะช็อตเนี้ยอีกอย่างผมมีโอบด้วย ไม่น่าจะตาย โอ้แต่เพื่อนเล่นได้ขนาดนี้เราก็ต้องหาอะไรทำหน่อยแล้วล่ะครับ object ครับผม เกมนี้ฝั่งตรงข้ามมีสิทธิ์ได้ศูนย์ object เลยนะ สูตรเดิมครับถ้ารู้ว่าไม่มีใครมาก็รีบ punish ใช้ไปเลย เริ่มติด cooldown
ความดีจะยัง
เราจะเล่นรองเท้าตีไว้ได้อยู่นะตอนเนี้ยสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผม รู้สึกว่าเกมนำมาก ถ้าไม่โดนซีซีหนักก็ไม่น่าตาย ซีซีเดียวที่ฆ่าได้ก็น่าจะเป็นแก๊กเสร็จแล้วไปบนต่อครับดูลายเว็บคลิปดีๆ
ทุกสิ่งล้วนคุณค่าแก่การรัก
ไม่มีโอกาสสำหรับคนในแรงค์นี้ผมบอกเลย บุกอย่างต่อเนื่องเงินนำเยอะครับ อย่าให้โอกาสเขาเล่นเยอะเจ็ดพันเงินเอาแก๊กเดินแบบนี้ได้ครึ่งหลอดนะ ถึงแล้วแก๊กกูพับสี่ เวฟหมดแล้วเนี่ย ผมยังจะ เวฟบนมาครับ ถ้าไม่มีอะไรทำก็บนดีกว่าเอาตายดิ <laughs> เงินนำครับผมโคตรแรง โอ้โหสองทีเป็นนิก จะลงไปดิ้นคลิปกลางเข้าครับดูเว็บดีๆมีโอกาสได้กลางอยู่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
รอเลย ไม่นะโอ้ my god เอสแม่งสตันกูพอดีโอ้เอช็อตนี้สวยจริงเหลือสามร้อยเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย อันนี้อันนี้ bad ครับผมไม่ดีไม่ดีอย่างยิ่งเพราะว่าโดน shutdown อนาตายารวยมันขึ้นบ้านยากด้วยดิแต่พอเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บผมน่าจะโลภไม่ได้แล้วสินะแต่ถ้าเก้าซีซีต้องเข้าแล้วครับเปลี่ยนเลย โอเคครับได้สองชิ้นหลักแล้วนะผมคิดว่าเกมนี้เราต้อง Morning Star นะครับ เพราะว่ามีแต่ตัวออกเกาะ นาตายาก็เกาะนะคอสปิดหาตังแล้วเลนล่าง สี่พันแปดนะผมยังไงก็ไกลอ่ะแต่ผมคิดว่าเขาดันต่อเขาน่าจะแบบอยากได้เงินมากๆอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วผมไม่ให้ป้อมล่างแตกไงคุณไม่ดันต่อคุณก็ไม่ได้ป้อมอะครับแค่นั้นแหละเออ object แปดนาทีครับผมน่าจะเก็บไปทั้งสองตัวเลยนะอันนี้ผมก็จะเอามังกรนะครับผมเขาน่าจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำมั้งว่าแบบ ผมเอามังกรแต่ผมคิดว่ารู้แล้วล่ะเออ เพราะว่าหายไปสักพักแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่เปิดนะ อุ้ยโอ้โหแม่งมันรอเลยว่ะ อันนี้แย่ครับแต่มีโอบอยู่ จบได้ ชนะ เฟนิกจ๋าเอาเดินติดเพื่อนเดินติดเดินติดเดินติดเฮ้ยเฮ้ยไหลไหลไหลตัวไหลอ่ะตัวไหล โอ้โหมอบเลยเหรอจัดไป <laughs> เดินดีๆก็ได้หัวติดเดี๋ยวพี่โอเคสิบนาทีจบครับผม สวย <laughs> อันนั้นคือเดินแบบมอบแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือปิงวะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่น Elandorr นะจริงก็พลาดช็อตนึงก็คือช็อตหิวป้อมตรงกลางนั่นแหละครับถ้าไม่พลาดก็จะเป็น perfect game เลยแต่ก็ถือว่าไม่แย่ครับผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้แนวทางในการเล่น Elandorr สำหรับผมไม่มากก็น้อยนะครับนึกว่าจะได้ เอ็ม วี พี เนี่ยยังไม่ได้อีกเหรอน่าจะอิกกี้นะครับผมตัวได้ เอ็ม วี พี ง่าย อ่า อะไรจริงด้วย เนี่ยผมสกอร์ตอนจบเกมนะครับผมแปดหนึ่งแปดนะ เอ็ม วี พี สิบ สองจุดสอง นะครับผมแล้วก็ set item ก็ยังไม่ full นะผมเพราะว่าสิบนาทีจบบ้านแล้วนะครับผมรายละเอียด damage ก็สิบนาทีนะครับผมทำเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้เม็ดส้มสองคนเลยนะครับผมทั้ง omen ทั้งฟินิกนะครับผมตึงๆกดห้าใน rank Supreme นะครับผมประมาณนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับแนวทางการเล่น Elandorr ใน rank Supreme ห้าสิบห้าดาวนะครับผมก็เรียกว่าสิบสี่เกมที่ผ่านมาผมยังเล่น Elandorr ไม่แพ้เลยนะครับผม win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบตึงๆนะครับผมและสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมว่าเพื่อนจะได้แนวทางในการเล่น Elandorr ไม่มากก็น้อยนะครับ